สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมช่อง CFR นะครับเฮ้ย วันนี้เราอยู่กับ S1000 นะครับผมเป็น feel แบบ first S1000 นะครับผมซึ่งตอนนี้คันนี้ก็ เป็นรถในกลุ่มที่เขาขายกันอยู่นะครับผมก็ได้สับมานะครับผมเรียบร้อย turn มา เป็นรถตัวเองเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับผม วันนี้มาเป็น first S1000 RR นะครับตอนนี้น่าจะเป็นปีเก่านะ เป็นรุ่นตายังเป็นตาแบบ ยังไม่ใช่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ปกติผมใส่รองเท้าแต่ที่เปลี่ยนก่อน ไปเรียบร้อย เปลี่ยนเกิบเปลี่ยน <laughs> รองเท้าเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะไปกันเลยนะครับผม ตัวจริงมันดูสูงๆนะแต่พอคล่อมแล้วก็ เท่ากับ650อ่ะ ท้ายไม่โคตรแหลมอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันพวกโหมดพวกอะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะพูดในกระจกสิ โอเค เท่ ไม่ได้ขี่อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมลองขี่ S1000 นะ ก็ feeling ก็จะแตกต่างนิดนึงกับ650เปิดไปสูงไงวะ มีโหมดเยอะแยะเลยวะ อันนี้อะไรวะ setup อันนี้ คลิปหนึ่งวิ่งมา200 โล ไปสูงดิเฮ้เฮ้เฮ้ฮีฮีฮี <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปเลย ออกเข็นดีกว่า ถ้าเป็น S1000 เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่อง เราจะขอขี่แบบเนิบๆด้วยกัน เดี๋ยวขอลองทดสอบเบรกได้ไหม ยังไม่มั่นใจกับเบรก แบมโบร โอเค พอได้อยู่ ไป คือชิปมันๆเลยนะครับผม แต่คราวนี้ไม่มีอัพดาว เดี๋ยวเราไปหาตากล้องก่อน มันเปิดยังวะ ไป เอาว้าไปก่อนนะผู้ชม
2,000 years later.
ไปปตทให้เติมน้ำมันก่อน ไปปั๊มก่อนเติมน้ำมันก่อน
กี่บาท
100 <laughs> เราจะเอา S1000 ไปเติมน้ำมัน100 บาทนะครับ
ได้200นะเอ้ยได้2 ลิตรนะ
2 ลิตร ขี่บิดสตาร์ทแล้วก็ออกไปแล้วลิตรหนึ่ง ไม่สงสัยพันเลย โอ้แต่รู้สึกว่าเวลาขี่รถแล้วเบา50นะ แต่เรื่องแฮนด์หมอบอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหมอบแบบสรีระพอดีอ่ะ ไม่ได้หมอบมากเท่าไหร่ ไปละ เก่งนะหนู ยางก็เป็นยางสายฟ้าด้วยโคตรดีอ่ะ โอ้ มาล้ารถโคตรดี วู้ฮู้ เราไม่ต้องเอาลอยนะครับเราเอาแค่นี้ก็พอแล้ว รอบต่ำแม่งไม่ยิงว่ะ ก็แรง เติม95แล้วกัน It's fun to yeah
จอดไกลโพด
ฮะ
จอดไกลหัวใจเกินนะ
เอา100ครับ เฮ้ยเปิดยังไงวะ เพิ่งออกรถมาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยธรรมดา
เพิ่งออกแล้ว ไม่รู้ไงไม่รู้
เข้าใจ
ปกติใช้กุญแจเปิดนะ
แมน
เพิ่งลายหมดแล้ว
ใช่ โอเค มาหลังจากกล้องกูนอกไปเมื่อกี้
กล้องฮีทกล้องฮีท
ห้องฮีจัดประหลัดบอก ไปต่อไปกันต่อ ไปกันต่อ รถเยอะว่ะ ไม่มันเลย ลื่นเนี่ยตรงนี้ก็ลื่นหน่อยนะ มีทรายด้วย แต่ชอบการขี่ S1000 ว่ะแบบมันองศามันดี ไม่หมอบแบบจนเมื่อยอ่ะ อ๋อ ร้านโปรดเราจะปิดหรือเปล่าวะ เราต้องไปดูนะผมตอนนี้หาร้านกินอยู่ หาร้านข้าวกินเสร็จน่าจะถ่ายคลิปนะผมถ่ายคลิปแบบ เนี่ย ถ่ายคลิปเรียวลง ยูทูบซะหน่อย ไอ้เหี้ยเตะเกียร์แม่งปวดตีนมา <laughs> อ้าว อย่ามายังไงเนี่ย แล้ว ขับรถในคนในเมืองพนมไพรอ่ะ แบบบ้า เปิดไหมวะ ขอจอดตรงนี้ด้วยกันร้อนว่ะ บีมเอสพันนมัน อ๋อ ในเมืองพนมไพรจะมีเหี้ยอะไรขับวะคันนี้เนี่ย <laughs> โคตรแปลกเลย ไปกินข้าวเลย
6.5 hours later.
ไปนะครับผมเราก็ ไม่รู้จะไปไหนนะเพราะพนมไพรแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย นี่เข้าวัดเลย
ไอ้เหี้ยอะไร เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ถ่ายคลิปได้ไหม
นะ
ถ่ายคลิปให้ได้ไหม
ถ่ายนะ
ถ่ายคลิปให้ได้ไหม
ถ่ายยังไง
เฮ้ยปิดร้านพอดีเลยเว้ย
ถ่ายยังไง
จบเลย
ถ่ายยังไง
ถ่ายคลิปเนี่ยตอนขี่เนี่ย
อ๋อ ถอดมันถอด
เอาคูหนึ่งธรรมดานี่แหละ เท่ไหม
มันถอดที่ข้าง
คิดไม่ออกนะผู้ชมว่าจะไปไหนนะครับผม
โอ้โห
พอวอ
ดีเดียว
ไปโรงเรียนเก่านะ
ไม่อยากผมไม่เคยเรียนอย่างนี้ผมไม่เคยเรียน
ไม่น่าใช่นะ
ผมไม่เคย
ไม่น่าใช่นะ
จริงผมไม่เคยเรียนแฮน ผมจบกศน
เย็ด นี่ที่ไปวะ
ทำไมได้คูณ2เลย
ฮะ
อ๋อคูณ1ได้อยู่
คูณ3ไม่ได้เด้อได้แต่คูณ1โอเค ร้านก็ปิดพอดีนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทีมงานถ่ายรูปให้นะผมถ่ายคลิปมาแหละ เอาไปลงคลิปเรียวนะเดี๋ยวนี้อะไรก็ดังผ่านเรียวหมดในวิดีโอแบบคลิปสั้นๆนะ แต่ว่าคันนี้ไม่ร้อนนะตอนขี่ โอ้ โอ้ไม่มีที่ไหนไปแล้วผู้ชมขี่เข้าในเมืองไม่มีอะไรเลย
เปิดมาก็เหี้ยเลย
ใครนะ
เปิดมาก็มาเมื่อกี้ก็เหี้ยเลย
เลี้ยวเฮ้ย แดงเลย ทางก็เหี้ยเหมือนกัน เฮ้ยปิดประตูอ่ะ เปิดวะ เข้าไปเล่นสักแป๊บหนึ่ง เปิดอยู่ แต่จะไม่มันไม่รู้ว่าคือไม่ ขี่รถ เข้าโรงเรียนเก่าอ่ะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย ถ่ายไหนดีวะ ถ่ายนี่ไหม โอเค จอดกลางแม่งเลย แม่งรถจอดดับๆอยู่ สุดยอดจริง โอ้ ดับปุ๊บเงียบปั๊บเลย โรงเรียนในตำนาน โอเคแล้วก็เราขออนุญาตถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อย ทัวร์ไปอีกที่อื่นนะแต่ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนจริงๆอยู่นี่ก่อน ไม่มีตังค์เติมมันเติม100 เดียว ก็ดีอะไร มีตังค์แล้วไป โอเคครับเราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เวลา ถึงเวลาแล้วสินะ ที่อะไร เรา ไปหาอะไรกินกันเถอะนะผมรู้สึกว่าหิวอีกแล้วไปเซเว่นนั่นแหละครับผม ไม่รู้จะไปกินอะไรนะพอดีเพิ่งกินข้าวมาก็ไป พอดีจะไปซ้อมออกกำลังกายไง ก็เลยแบบไปเซเว่นก่อน เอาไปเซเว่นก่อนแล้วกัน จอดอีกแล้วกูเพิ่งขี่ จอดอีกแล้วนะ เกียนมาเกียนจัดน่ะ
มีไหมอ่ะ50
มี
ต้องโอนให้ก่อนนะ โอนให้แทงไหมอ่ะ
ฮะ
โอนให้แทงไหมอ่ะ
ก็ได้ ไป
เออฟิตเนสค่อยโอน
หาดูกันเนี่ยผู้ชม ไปนะครับผมเราก็จะ ไปฟิตเนสกันแล้วนะครับผมตอนนี้เรา โดบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็มี S1000 จริงอะ ตอนนี้ feeling เนี่ย ใครใช้ในเมืองนะแม่งโคตรเหนื่อยอะผมบอกแค่นี้แหละถ้าใครจะซื้อตัวพันมาขี่ในเมืองผม บอกเลยแล้วเมืองพนมไพรของผมบ้านผมอะ101เนี่ย โคตรเล็กอะ เมืองเล็กจัด โคตรแรงอ่ะ แรงเกินนะครับ แต่เวลาเบรกนี่โคตรเสียวเลยนะคุณผู้ชม เราเนี่ยยังไม่เคยถึงขี่ถึงแบบลากรอบ 18,000 12,000 เลย เป็นคนขี่รถดี ยังไม่เคยคุ้นชินตัวรถด้วย แล้วก็ไม่อยากขี่เร็วเท่าไหร่ แต่อุณหภูมิเนี่ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่รถคันนี้ผมขี่พักๆแป๊บนึงก็พักละ มันก็อุณหภูมิก็อยู่ที่85 90แรงอะ แต่ควิกชิฟแล้วเติมคันเร่งด้วยโคตรมันอะ <laughs> เจอ CBR 300นะครับเมื่อกี้ มายังวะ <laughs> เห็นได้จอดละ ไปแล้วพี่ท็อปรอแล้ว
เดี๋ยวบอกกันนอกไว้บ้านก่อนเอาตามไป
ฮะ
เดี๋ยวบอกกันนอกไว้บ้านก่อน
โอเคโอเค ไปเปลี่ยนชุดเหมือนกัน โอ้ยดับดับดับแม่งกระตุกว่ะ เป็น feel S1000ที่ขี่ในเมืองแล้วหนึ่งวันกับ S1000ในเมืองนี่สุดยอดจริงๆ ถามว่าอุณหภูมิร้อนไหมนะเนี่ยผมขี่มาทั้งวันเนี่ยตั้งแต่บ่ายเนี่ยยังไม่เจอนะครับผม มันไม่ร้อนอ่ะมันโอเคอ่ะผมรับได้อ่ะ ผม50ก็พอๆกันอ่ะความร้อนอ่ะ ถ้าเราขี่รถเร็วแล้วมันไม่เท่าไหร่หรอกนะ มันกูจะมาทางนี้ทำไมวะทางนี้แม่งจอดทุกแยกนะแยกวัดใจด้วยนะเป็นแยกที่โคตรอันตรายอ่ะแต่ผมขี่มา แยกนี้แหละ เห็นหลายคันแล้วไปละ มาหาเข้าโค้ง คนแรง โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ไปละ โคตรมันเดี๋ยวไว้เจอมันต่อไปนะผมจะมีคอนเทนต์กับไปพันเยอะแยะนะผม